รีวิวของแต่งบ้านนะคะ เป็นคุณตาคุณยายแสนน่ารักของ Candy Couple ค่ะ ดูคุณตาคุณยายน่ารักมากๆนะคะ มีให้สะสมหลายแบบดูสิ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้กันนะคะทุกคน ซึ่งกล่องนี้นะคะ จะเป็นของตัวนี้ เขาจะแพ็คโฟมมาให้นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงนะ คุณตาออกมาแล้ว คุณตาชิลมากนะคะ ดูสิ โอ้โห คุณตา งานน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ ต่อไปคุณยาย ชิลไหมล่ะ อ่า คุณยายมีไขว้ขาด้วย ดูสิ อ้าย น่ารักมาก งานดีมากนะทุกคน ก็อันนี้เป็นแก้วน้ำดื่มของคุณยายนะ คุณตา สีของคุณตา เพราะคุณยายเขาถืออยู่เนาะ อ่า อันนี้ของคุณตานะ เอาละ เราก็มาจัดให้เขาแบบว่าน่ารักน่ารัก นี่ นางปิกนิกกันนะทุกคน น่ารัก